มักซิดา ซิดาพันธุ์กิมจู โอ้ย พันธุ์กิมจู จิกายพันธุ์ละละมักซิดายายเพ็ญบริห่อเก็บไปให้พี่ให้น้องกิน ดกหลาย สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคน บรรยากาศเป็นฟ้าเป็นฝนเนาะค่ะเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนถึงลมเล่นน้อยๆค่ะยายเพ็ญได้ออกมาสวนเนาะค่ะเนาะบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อออกมาสวนมาหาแม่เก็บบักซีดาที่สองถุงไปให้พี่ให้น้องกินเนาะค่ะเนาะให้ญาติๆกันนี่แหละค่ะ เบิ่งแม่ยายเพ็ญปลูกอหย่างแน่เกิดดีบ่เนาะค่ะเนาะอู้นพุ่นบอกจากสวนจักเทียคนเฒ่าจะได้มามันแท้อันนี้แม่นหยังเนาะนี่เนาะแม่นผักกาดหรือหยังเนาะนี่เนาะผักกาดที่แม่นี่ผักกาดพะนะทุกคนบ่บ่ทันมีอันนั้นเนาะอันคะน้าคะน้าบ่ทันได้หว่านแม่นบ่ทุกคนเบิ่งผักกาดเกิดดีบ่พุ่นน่ะ เกิดดีแฮงผักกาดซอย ทุกคนจะได้เกิดดีแท้อันนี้นี่สิเป็นพริกเด้นี่แม่จะเป็นกาพริกยายเป็นเห็นเม็ดเห็นอันนี้มันอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้เกิดดอกค่ะทุกคนค่ะนี่ส่วนทั้งพี่เป็นเอ่อผักอีตูเนาะค่ะเนาะผักอีตูก็เกิดดีอยู่เด้มุมทางนี้สิเป็นมะเขือกล้ามะเขือไว้แต่ว่าบ่ทันเห็นเกิดค่ะทุกคนค่ะนี่ผักอีตูเกิดดีพุ่นน่ะเกิดดีอยู่ผักอีตูเกิดดีอยู่เนาะค่ะเนาะช่วงนี้พายุเข้าเนาะค่ะเนาะไถไว้พอฝนมาดินตรงนี้พอดีเลย ดินผุดีมากเลย อันนี้พริกค่ะทุกคน ที่แม่ยายเพ็ญปลูกบรอยายเพ็ญเราปลูกผู้เดียวเนาะค่ะเนาะนี่เราใส่ปุ๋ยขี้ควายแล้วค่ะนี่อืมพุ่นน่ะพริกปลูกสู้ปีพริกนี่พริกมะเขือนี่เนาะค่ะเนาะทุกปี อันนี้คือ เริ่มสิติดละ นะ เริ่มจะแตกแท่งยอดขึ้นมาแล้วได้นี่ ติดแล้ว แตกยอดแตกหยังขึ้นมาใหม่ล่ะ หวังว่าฝนคือสิบ่ตกแห้งปานใดเนาะค่ะเนาะ แม่ยายเพ็ญน่ะเป็นห่วง ห่วงผักสวนครัวเรา <laughs> เขาก็ถอกแก่แหละค่ะทุกคนเบิ่งพุ่นนะเริ่มเหลืองแล้วเด้นี่เขายายเพ็ญนี่ เดือนหน้าก็ได้เกี่ยวเนาะค่ะเนาะ ช่วงกลางเดือนไปแล้วก็เริ่มลงมือเกี่ยวได้เลย แต่ถ้าสิบ่ได้เกี่ยวก็คือ จะเป็นน้ำมาล้อรถนั่นแหละค่ะทุกคนนะล้อรถเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ นะมันแท่งยอดค่ะทุกคนพริก ติดละ ติดแล้ว อีกจังน้อยก็เวลาเขา เอ่อแตกยอดแตกหยังขึ้นมันก็สิ หนาเป็นพุ่มก็สิ เบิ่งหนาตากว่านี้เนาะค่ะเนาะทุกอย่างเพิ่งเพิ่งเริ่มปลูกค่ะทุกคนค่ะก็เลยสิเป็น อันนี้แน่เพราะว่าเขาปลูกบ่ทันได้เต็มสวน เพราะว่า เป็นพวกเม็ดผักเขาเพิ่งกล้า เนาะค่ะเนาะเพิ่งเอาลงแปลง กล้า บ่ทันได้แยกออกไปปลูกเป็นนานๆเป็นแปลง อันนี้สิเป็นโหระพาเนี่ย เราเสียบอันนี้ไว้เราหยันเราลืม <laughs> โหระพาทุกคนนี่ เกิดดีอยู่นี่ กำลังสอดขึ้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็น ผักกาดกรอบเลยค่ะทุกคนเนี่ยผักกาดหมูนี่ คอสตาที่ที่ยายเพ็ญมักซื้อกินซื้อมาจาก โลตัสนะคะทุกคนก็กรอบกรอบ เบิงลองเบิงทุกคนปีนี่เพิ่งปลูกปีแรกได้นี่ เนี่ย บ่ทันได้เห็นโผล่ขึ้นมาเลยนี่ตรงนี้ แม่ยายเพ็ญกล้าไว้ กล้าไว้เวลาเกิดเป็นต้นใหญ่แล้วเขาก็ถอนเอาไป ปลูกใส่แปลงอื่นๆเนาะค่ะเนาะขยาย หอมแม่ยายเพ็ญเพิ่นกำลังสามหอม หอมบางต้นมันบ่เกิด ก็เอามาปลูกใหม่ สาม ซุ่มนั้นเริ่มงามแล้วปลูกก่อนเนาะค่ะเนาะ ผักซี่จีน ผักซี่ลาว เกิดบ่ดี ซี่จีนซี่ลาวนี่เกิดบ่ดีปานใด มาทักมาทายเลยค่ะเด้อบรรยากาศในทงในทาอุ้ยเขาเพิ่น งามคักเลย เพิ่นน่ะ เขาเจ้าของก็งามคือกัน อันนี้คือผักกาดค่ะทุกคนผักกาดสอย ผักกาดกินกับปนกับแก้วเนาะค่ะเนาะอืม เกิดดีมากเลย เดี๋ยวต้นใหญ่ขึ้น จักน้อยค่ะทุกคนค่ะสิเอาไปแปะ ปลูกใส่แปลงอื่นเนาะค่ะเนาะเนี่ย เกิดดีมากเลยโอ้ยมองเกิดที่กับที่ จุ่มๆอยู่ อันนั้นก็แม่นเนาะค่ะเนาะ มีพริกด้วย อันนี้บะเขือ อันนี้บะเขือกรอบเด้นี่ แม่จะเป็นน้ำมะกา บะเขือกรอบ ต้นคือบักเขือคืน แต่ว่ามันบ่คืนบ่เฟียนเนาะค่ะเนาะ เคยปลูกอยู่ค่ะถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ก็สิเห็นเนาะค่ะเนาะ ลูกมันจะเหมือน เอ่อ จะเหมือนบักบักบักเขือกรอบเลยค่ะทุกคนค่ะโอ้จะเหมือนบักเขือคืนเนาะค่ะเนาะ คือกันเลยก็บักเขือคืนบ่ว่าจะเป็นต้นอ่าเป็นลูกคือกันแต่ว่า มันกรอบ แล้วก็มันก็บ่คืนบ่เฟียน นี่มันคือหมองแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะกินดีงวยอ่อนนี่ก็ซุปได้ เนี่ย บางต้นมันบ่เกิดจังซี่ค่ะทุกคนค่ะแม่ยายเพ็ญก็สิเอามาสามเนาะค่ะเนาะสามลงหมองจังซี่ มันตายมันเน่า จังซี่มันมันบ่ขึ้นคือหมู่ เพิ่นก็มาสามเนาะค่ะเนาะหลายอยู่นี่ เอามาสาม เอามาสาม หลายอยู่พุ่น ฝนลงก็ไปน้ำฝน อู้หลายอยู่ได้แม่นี่ อืมจะได้ปลูกไม้หลายอยู่นี่ สะออน สอมหอมเปรย์เด้อบัดทีนี้ หอมเปรย์งามหลาย แม่ยายเพ็ญก็เลยแยกเอามาปลูกตรงนี้เนาะก่อนเนาะ หอมเปรย์สะระแหน่เพิ่งปลูก ฝนก็มาตกใส่ยังคักเลยถ้าเบิ่งสิเป็นจังใด สิขึ้นให้บ่ นี่แม่ยายเพ็ญเอาหอมเปรย์ จากตรงนี้ไปปลูกเนาะก่อนเนาะ งาม บางคนก็เอิ้นหอมเลื่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ้านยายเพ็ญเอิ้นหอมเปรย์ ผักหอมเปรย์ใส่ซุปบะเขือซุปบะหมี่ กินกับป่น กระแซบ อันนี้คือหยังแม่อันนี้กำลังเกิดนี่ บักอืดตินี่ โอ้แฟง บักบักแฟงหรือบักอันนั่น โอ้ คุมบักแฟงอะทุกคนค่ะ บ่แม่นบักแนบ บักบักแนบมือยาวๆบ่แม่นตัว โอ้บักแนบปลูกฟังพูน ดินซุ่มดีหลายเพราะว่าฝนช่วงนี้ยังตกอยู่เนาะค่ะเนาะ พายุก็เข้าอีกค่ะทุกคนค่ะ พายุก็เข้า ยายเพ็ญออกมาซองเมืองแม่เพราะว่าช่วงนี้ยายเพ็ญกะ ยากนำ เห็ดเหล่าเนาะค่ะเนาะเห็ดเหล่าใส่เข่า บ่ทันได้แล้ว พอดีมื้อนี้ทีมงานจ้างเพิ่นเลิกงานแล้วก็เลยออกมานี่แหละค่ะ ออกมาสวนมาหาแม่ ว่าเป็นจังไดแหน่สวน รู้สึกว่าบักพริกนี่คือมันติดแล้วเนาะค่ะเนาะ ติดแล้ว ถอดใบไม้แล้วเรียบร้อยแล้ว ผักบางอย่างก็เกิดดีดีบางอย่างก็เกิดบ่ บ่ดี สิได้กล้าไหม ทุกคนมาคนเฒ่ามันบ่ <laughs> มันหลายเนาะค่ะเนาะแล้วก็มา สมมาแซมของเราอย่างสี่แหละค่ะทุกคนค่ะออกมาสวน มาเอาฝุ่นใส่พริก มายุ่งนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่นี่ บ่ออกจากสวนจักเทีย ปลูกสุปีเนาะค่ะเนาะ ผักกาด รู้สึกว่าผักกาดเกิดดีมากเลย ผักกาดพระอีตูโหระพาเนาะค่ะเนาะเกิดดี เวลามันใหญ่เขาก็ขยายเนี่ยขยายเอามาปลูกจังซี่ค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดแปลงเนี่ยหมองมันว่างๆเนี่ย แต่ว่าหมองยาวๆไป ด้านข้างไปทั้งพุ่น จงไว้ปลูกบะเขือเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอเบี้ยบะเขือใหญ่ก็สิเอาบะเขือไปปลูกไปทางนั้นเนาะ ทุกปี ด้านข้างตรงนั้น ก็สิปลูกพริกเด้ ที่นี่แม่ยายเพ็ญเปลี่ยนใหม่ ตรงนี้สิเป็นปลาหอมได้นี่ บริเวณนี่ที่นี่หอมใหญ่ไปพุ่น ใหญ่ไปอยู่ท้ายๆ พริกเอามาไว้มุมนี้ทีนี้แม่ยายเพ็ญสลับเนาะค่ะเนาะ สลับบางอย่างปลูก อันนี้บ่เกิดเลย ไม่เกิดให้เลย ลืมแล้วยายเพ็ญ <laughs> ตกนี่คืออย่างเนาะค่ะเนาะลืมแล้ว <laughs> ยายเพ็ญเกิดมาตักมาทายเลยค่ะเด้อบรรยากาศอยู่ในหัวในสวนค่ะทุกคนค่ะ ปลูกผักสวนครัว ทั้งกินทั้งขาย ลมบีวีเลย คลิปก็จิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนละค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ ลมบีวีอโลด